คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหา spoil ถ้าใครไม่ชอบการ spoil สามารถกดปิดคลิปนี้ไปได้เลย แต่ถ้าใครชอบการ spoil หรือว่าไม่ได้มีติดอะไรก็สามารถดูคลิปนี้ต่อไปได้นะจ๊ะ
เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีแฟนๆจากเรื่องโบรูโตะและนารูโตะทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง 9298 CHANNEL part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงตัวของโฮกิกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งโฮกิเนี่ยก็เป็นเด็กที่เดินตามรอยคาคาชิใช่ไหมแล้วก็ในตอนที่ 223 นะครับผมที่ได้มีการสอบจูนินเนี่ยเขาก็ทำไว้อย่างดีมากๆนะครับผมจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดกันแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวไปเริ่มกันได้เลยสำหรับโฮกินะครับผมเราเนี่ยก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วว่าเขาเนี่ยมีความชื่นชอบคาคาชิมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับแล้วก็พอมีโอกาสได้มาเป็นนินจาเนี่ยหรือว่าได้มาเรียนในโรงเรียนหรือ academy เนี่ยเขาก็ได้มีการแต่งตัวสไตล์คล้ายๆคาคาชินะครับผมเริ่มจากการปิดปากก่อนนะครับผมปิดขึ้นมาถึงจมูกเลย และก็พอขึ้นเป็นเกรดนินได้เนี่ยก็มีการคาดกระบังหน้าผากเหมือนกับคาคาชิเลยนะครับผมซึ่งก็เอาลงมาปิดตาข้างหนึ่งแต่เพื่อนๆบางคนเนี่ยหรือว่าน้องๆบางคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยพี่ดีไม่ดีเนี่ยโฮกิอาจจะมีเนตรหรือว่ามีอะไรแฝงอยู่กับตาที่เขาปิดก็ได้นะเหมือนคาคาชินะครับผมตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาไม่ได้มีอะไรเลยนะครับผมตาของเขาเนี่ยก็เป็นตาของคนปกติเลยนะครับซึ่งถ้าใครอยากเห็นด้วยตาของตัวเองเนี่ยก็แนะนำให้ไปดูในอนิเมะตอนที่ 115 ของโบรูโตะนะครับก็จะเห็นว่าในจังหวะในช่วงท้ายเลยนะครับผมที่จังหวะว่าตอนที่โฮกิเขาดีใจเนี่ยมันจะมีช่วงที่กระบังหน้าผากเนี่ยมันถูกเปิดนะครับแล้วก็จะเห็นตาเขาแวบนึงก็จะเห็นว่าเป็นตาธรรมดานะครับไม่ได้มีเนตรอะไรซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเคลียร์ไปสำหรับเพื่อนๆที่ยังสงสัยแล้วก็ประเด็นที่ว่าโฮกิเนี่ยจะมาเป็นตัวแทนคาคาชิเนี่ยก็มีโอกาสสูงเลยนะครับผมบวกกับว่าเราจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเด็กรุ่นใหม่แต่ละคนเนี่ยก็มีทรงแล้วก็มีวิถีที่เป็นเหมือนกับนินจารุ่นเก่านะครับผมยกตัวอย่างเช่นโบรูโตะละกันโบรูโตะเองเนี่ยเขาก็อยากจะเป็นเหมือนกับซาสึเกะใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้วิชานินจาเรื่องของการต่อสู้การแต่งกายอะไรทำนองนี้นะครับก็ลอกเลียนแบบตัวของซาสึเกะเนี่ยมาเกือบหมดทุกระเบียบนิ้วเลยก็ว่าได้นะครับผมแล้วก็ยังมีพวกอิโนชิกาโจที่มาแทนรุ่นพวกชิกามารุแล้วก็ยังมีเมทัลลีที่มาแทนลีอะไรทำนองนี้นะครับผมก็มีตัวแทนขึ้นมาแล้วในแต่ละบุคคลนะครับผมยกเว้นคาคาชิที่เรายังไม่เห็นตัวแทนนะครับผมเพราะว่าตัวแทนของแต่ละคนเนี่ยมักจะเป็นลูกหรือว่าเป็นคนสนิทนะครับผมแต่ตัวของโฮกิเองเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยก็มีเพื่อนๆหรือว่าแฟนๆของคาคาชิบางคนนะครับที่อาจจะคิดว่าเฮ้ยโฮกิเนี่ยลูกคาคาชิหรือเปล่า ซึ่งก็ได้มีการจิ้นแบบฮาๆด้วยนะครับผมเอาคาคาชิเนี่ยไปจิ้นกับยามาโตะนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ฮาเหมือนกันแต่จริงๆแล้วโฮกิเนี่ยเขาไม่ใช่ลูกคาคาชินะครับเขาเป็นตระกูลนะครับผมทาเคโทรินั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นตระกูลที่เป็นสัมพันธมิตรหรือว่าเป็นมิตรกับตระกูลฮิวงะนั่นเองไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับคาคาชิเลยแต่เขามีความฝันที่อยากจะเป็นเหมือนคาคาชินะครับและในปัจจุบันนี้นะครับตัวของโฮกิเนี่ยก็ได้เดินตามรอยคาคาชิเนี่ยมาถึงขั้นที่2แล้วนะครับผมถ้าเราจะเรียงดีๆก็คือคาคาชิเนี่ยเขาจะเริ่มจากเรียนที่ academy ใช่ไหมของโคโนฮะแล้วก็ขึ้นมาเป็นเกรดนินแล้วก็จูนินนะครับผมแล้วก็ถึงจะเลื่อนไปเป็นตัวของหน่วยลับนั่นเองแต่ตัวของโฮกิเนี่ยอาจจะแบบมีการเลื่อนตำแหน่งที่ผิดเพี้ยนไปนิดนึงตรงที่ว่าตัวของโฮกิเองนะครับผมเขาเองเนี่ยก็มีการเลื่อนขึ้นมาเป็นเกรดนินแล้วจากโรงเรียน academy ใช่ไหมแล้วก็เข้ามาฝึกเป็นหน่วยลับพังๆนะครับผมในทีมของซาอิซึ่งในการอยู่หน่วยลับของโฮกิเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับผมแทบจะเหมือนกับคาคาชิตอนอยู่หน่วยลับเลยที่คาคาชิเนี่ยทำได้ดีถึงขั้นว่าขึ้นเป็นหัวหน้าของหน่วยลับนะครับผมที่ขึ้นต้นด้วยว่าหน่วยโลนั่นเองหรือว่าจะเรียกว่าทีมโลก็ได้นะครับผมที่คาคาชินะตอนนั้นเนี่ยเขาได้เป็นหัวหน้าคุมทีมนั้นอยู่ซึ่งโฮกิเองที่ผมบอกว่าทำได้ดีเนี่ยเพราะว่าโฮกิเนี่ยเขาสามารถที่จะฝึกนะครับผมการทำลายจิตใจของเขานะครับผมหรือว่าการต้านทานทางจิตใจนั่นเองเทคนิคขั้นสูงที่ใช้โดยหน่วยลับนะครับผมของโคโนฮะซึ่งป้องกันไม่ให้ผู้ใช้คาถาเนี่ยสอบปากคำหรือมีจิตใจอยู่ในความครอบครองของศัตรูนะครับผมเมื่อผู้บุกรุกเนี่ยเข้ามาในจิตใจของผู้ใช้เนี่ยเทคนิคนี้จะสามารถสร้างภาพลวงตาอันน่าสยดสยองนะครับเพื่อขับไล่พวกเขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเทคนิคที่อันตรายในการควบคุมนะครับเพราะมันเสี่ยงที่จะทำร้ายจิตใจของผู้ใช้หากไม่ได้ใช้อย่างเหมาะสมนะครับผมอาจทำให้ผู้ใช้เนี่ยกลายเป็นคนบ้าหรือคนสติแตกไปเลยก็ได้นะครับผมตรงนี้เนี่ยโฮกิก็สามารถผ่านมาได้ซึ่งคนที่สามารถผ่านมาได้เนี่ยก็จะมีทั้งตัวของโฮกิใช่ไหมแล้วก็ซาอินะครับผมแล้วก็เพื่อนร่วมทีมของเขานั่นเองที่มีการผ่านการทดสอบนี้นะครับก็ถือว่าเจ๋งมากๆเพราะว่าในข้อมูลเนี่ยมีการเขียนไว้ว่าเทคนิคนี้เนี่ยเป็นเทคนิคขั้นสูงด้วยนะครับก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยสำหรับเด็กเกรดนินนะครับที่กำลังเดินตามรอยคาคาชิแต่ถ้าเขาขึ้นได้เป็นจูนินเมื่อไหร่เนี่ยก็ถือว่าการเดินตามรอยคาคาชิเนี่ยก้าวมาอีกก้าวหนึ่งแล้วนะครับผมสำหรับตัวโฮกิแล้วก็ในเรื่องของการต่อสู้เองเนี่ยก็ถือว่าคล้ายๆกับคาคาชิเหมือนกันตรงที่ว่ามีการต่อสู้ที่มีการใช้ไหวพริบนะครับผมแล้วก็ใช้การจำเป็นเลิศแล้วก็มีการใช้คาถาดินที่ค่อนข้างที่จะอลังการถ้าใครได้ดูในตอนที่ 223 นะครับก็จะเห็นว่าคาถาของโฮกิเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับผมซึ่งนั่นก็คือคาถาดินดาบพสุธานั่นเองนะครับผมก็สามารถที่จะทำให้สนามเนี่ยท่วมไปด้วยการที่ว่ามีหินเนี่ยแหลมๆขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับก็ถือว่าใช้คาถาได้ยอดเยี่ยมมากสำหรับตัวโฮกิในเวลานั้นและที่สำคัญในเวลานั้นเนี่ยโฮกิยังถือว่าเป็นแค่เกรดนินอยู่ด้วยนะครับผมค่อนข้างที่จะมีจักระที่มีปริมาณเยอะเลยถ้าใช้คาถาเนี่ยได้ถึงขนาดนั้นนะครับเพราะว่าตัวของอิวาเบะเองที่ว่าชำนาญในเรื่องของคาถาดินและดูเหมือนว่าจะเป็นรุ่นพี่นะครับผมของพวกโฮกิอีกทีนึงเนี่ยผมก็ยังไม่เห็นเขาโชว์คาถาดินที่แบบใหญ่อลังการขนาดโฮกิเลยนะครับแต่ไม่แน่นะเพราะว่าในวันอาทิตย์นี้นะครับผมตัวของอิวาเบะเนี่ยกับวาซาบิเขาก็จะได้สู้กันเป็นรอบที่2นะครับไม่แน่ว่าอาจจะคาถาเนี่ยยิ่งใหญ่กว่าโฮกิก็เป็นไปได้หรืออาจจะใหญ่พอๆกันนะครับก็ต้องรอดูในอนิเมะที่กำลังจะมาในวันอาทิตย์นี้นะครับงั้นเราก็กลับมาที่โฮกิกันต่อดีกว่านะครับเพราะว่าหลงทางไปอิวาเบะพักนึงเลยซึ่งตัวของโฮกินะปัจจุบันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ากำลังเดินตามคาคาชิแบบว่าเท้าต่อเท้าเลยก็ว่าได้นะครับผมอาจจะใช้สุภาษิตที่เรียกได้ว่าเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดก็ว่าได้นะครับเพราะว่าโฮกิเนี่ยกำลังเดินตามเส้นทางของคาคาชิที่คาคาชิเนี่ยเคยผ่านมาทั้งนั้นเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเป็นหน่วยลับนะครับคาคาชิก็เป็นมาแล้วโฮกิก็กำลังอยู่ในขั้นตอนนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าได้เป็นจูนินเนี่ยก็จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่คาคาชิก็เคยผ่านมาและเส้นชัยของคาคาชินั่นก็คือการได้เป็นโฮคาเงะรุ่นที่6นะครับผมทางด้านตัวของโฮกิเองเนี่ยเขาก็หวังว่าตัวของเขานั้นนะครับจะทำเหมือนกับคาคาชินะครับเพราะว่าในตอนที่223เนี่ยเขาก็ได้มีการพูดในใจคนเดียวนะครับว่าขนาดท่านคาคาชิเนี่ยยังเริ่มจากการเป็นอันบุหรือว่าเป็นหน่วยลับมาก่อนเลยยังได้ขึ้นเป็นโฮคาเงะรุ่นที่6เขาเองเนี่ยก็สามารถที่จะทำแบบนั้นได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็คือมีความมั่นใจมากก็ต้องรอดูต่อไปว่าโฮกิคนนี้เนี่ยจะมาเป็นคู่แข่งในการชิงบัลลังก์โฮคาเงะกับซาราดะของเราหรือเปล่าเพราะว่าซาราดะของเราเองเนี่ยก็มีไอดอลเป็นนารูโตะเหมือนกันแล้วก็กำลังเดินตามเส้นทางของนารูโตะโดยการขึ้นเป็นโฮคาเงะเหมือนกันนะครับก็ต้องมารอดูกันว่า2คนนี้ในอนาคตเนี่ยจะได้มาชิงตำแหน่งโฮคาเงะกันหรือเปล่าก็สำหรับคลิปของโฮกิเนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับก็ต้องรอดูรอบต่อไปที่เขาเนี่ยขึ้นไปชิงนะครับผมว่าเขาเนี่ยจะได้เจอกับใครและฝีมือเนี่ยจะได้มีการพัฒนาขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าถ้าใช้แต่คาถาดินอย่างเดียวเนี่ยถ้าไปเจอพวกมิสกิหรือว่าพวกโบรูโตะซาราดะอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะลำบากนะครับต้องมีลูกเล่นอื่นบ้างซึ่งผมเนี่ยก็เชียร์อยู่เพราะว่าอย่างที่ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับม้ามืดไปว่า ตัวของโฮกิเนี่ยเป็นม้ามืดอันดับหนึ่งของผมเลยที่ผมมองว่าจะมาสั่นสะเทือนบัลลังก์จูนินของพวก 3 ตัวเก่งอย่างโบรูโตะมิซึกิซาราดะนะครับผมก็ต้องรอดูกันสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็ติเตือนผมมาได้นะครับถ้ามีจุดตรงไหนรู้สึกว่าไม่พอใจนะครับสามารถคอมเมนต์ได้เหมือนกันสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not.